และนี่คืออุปกรณ์ตัวเล็กที่ควบคุมไฟตัวใหญ่ๆได้ทุกตัวเลย ตัว RemoteControl RC-1 ของ Nanlite ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมีอุปกรณ์หนึ่งตัวของแบรนด์ Nanlite นะครับสำหรับคนที่มีไฟ Nanlite อยู่แล้วแล้วต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็น RemoteControl เอาไว้ปรับลดเพิ่มแสงเปลี่ยนอุณหภูมิของสีในตัวไฟที่สามารถเปลี่ยนอุณหภูมิได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ หกสิบ บี นะครับ เปลี่ยนอุณหภูมิสีไฟได้ ตัวนี้ก็สามารถที่จะสั่งเปลี่ยนได้ แล้วก็ปรับลดเพิ่มแสงสว่างทั่วไป สามารถที่จะควบคุมผ่านรีโมทตัวนี้ก็จะสามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยทำงานได้สะดวกสบายมากขึ้น ตัว RemoteControl RC-1 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาท มาเดี๋ยวเรามาดูของในกล่องในนี้กันนะครับ เป็นกล่องเล็กๆแบบนี้นะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีด้วยนะ ใครซื้อไปไม่ต้องห่วงเลยนะครับ นี่พอเราแกะออกมาเราก็จะเจอกับแบต สาม เอ ให้สองก้อนนะครับ ก็คือซื้อไปเนี่ยพร้อมที่จะใช้เลย ต่อไปก็จะเป็น User Manual นะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็นตัวรีโมทของเราอยู่ในถุงพลาสติกแบบนี้ ปุ๊บแกะออกมาครับ ตัวแค่นี้เองสามารถที่จะพกใส่กระเป๋าได้เวลาจะปรับเปลี่ยนค่าแสงไฟหรือว่าสีไฟเนี่ยสามารถที่จะทำได้เลย เขาก็จะมีตัวหน้าจอ แอล อี ดี บอกนะครับ เป็นตัวหน้าจอแบบขาวดำจะเป็นเรือนสีเขียวๆนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม control ต่างๆ อย่างเช่นพวก Add Channel นะครับก็เลือกเป็น Channel หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อะไรแปด เก้า สิบ ให้มันตรงกับตัวไฟแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็จะมี dim แล้วก็จะเป็น ซี ที ที ปรับอุณหภูมินะครับ ก็จะมีแค่นี้เอง ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวใส่แบตเตอรี่ มาเดี๋ยวเราจะลองเริ่มใช้กัน ถอดตัวฝาแบตเตอรี่มันออกนะครับ แล้วก็เอาถ่านที่เขาแถมมาให้สองก้อนนะครับ ถ่านตัวนี้ใช้เป็น ถ่าน สาม เอ นะครับ เราหาซื้อได้ทั่วไปเลย แล้วแต่แบรนด์ที่เราต้องการจะซื้อมาใส่นะครับ ตามเซเว่นเนี่ยเดินไปชี้ได้เลย เยอะมากครับ ใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อยที่ตรงนี้ แล้วก็ไอ้ปุ่มตัวปิดเปิดมันจะอยู่ที่ด้านข้าง แบบนี้เราก็เลื่อนลงมา ตัวหน้าจอเนี่ยก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ส่วนตัวหน้าจอเนี่ยจะมีบอกแบตเตอรี่ของตัวรีโมท มี ซี เอช ก็คือ Channel อันนี้ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เลยเนี่ย Channel นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรเนี่ยให้มันตรงกับตัวไฟ แล้วก็จะมีค่าเควินของไฟ ลงมาเนี่ยก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของไฟ มาดูที่ตัวนี้ตัวใหญ่ ผมก็แค่เข้าไปที่เมนูนะครับ ผมกดเข้าไปที่เมนูเนี่ย แล้วก็ลงมาที่ ดี เอ็ม เอ็กซ์ Address ดี เอ็ม เอ็กซ์ หรือว่า เอ่อ Address ของ Channel เนี่ยมันจะมีตัวเลขบอกอยู่ เราก็กดคลิกเข้าไปนะครับเราเลือกตัวนี้เป็น Channel ที่หนึ่ง มันจะมีตัวเลขบอกอยู่แล้วนะครับ ว่าตัวเลขเนี่ยอันนี้ Channel หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ปรับไปที่หนึ่งนะครับ แล้วคราวนี้เรามาดูที่หน้าจอของตัวรีโมท เราก็ปรับตัว Channel นะครับลงมาที่เลขหนึ่งจบเลย อันนี้คือมันเป็น Channel เดียวกันแล้ว เราสามารถที่จะสั่งได้เลยเนี่ยครับอ่าเรากดคลิกไปก่อนเซตเรียบร้อยเนี่ยผมก็สามารถที่จะสั่งได้เลย อันนี้จะเป็นตัว Forza สองร้อย นะครับ ไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนค่าอุณหภูมิของแสงไฟได้เนาะ ตัวนี้เราก็จะเอาไว้ใช้ควบคุม ปรับลดเพิ่มแสงนะครับ dim ได้ตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเราปรับเปลี่ยนที่ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ผมให้อยู่ Channel ที่หนึ่งนะครับ แล้วถ้าเกิดเรามีไฟหลายดวง เราก็มาดูที่ตัวนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนไปที่ Address เราก็กดขึ้นไปบวก Channel ที่สอง พอเราอยู่ Channel ที่สองเนี่ย เราจะไม่สามารถควบคุมตัวนี้ได้แล้ว เราก็มาดูที่ตัวนี้นะครับ เราก็เข้าไปที่เมนูเหมือนเดิมนี่นะครับ เมนูแบบนี้แล้วก็ Address เหมือนเดิมครับ กดคลิกเข้าไป เราจะเลือกตัวนี้เป็นตัวที่สอง เราก็ปรับเปลี่ยนตรงนี้เป็นเลขสอง ให้มันตรงกับรีโมทนะครับ แค่นี้เองเราก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนี่ครับ เห็นไหม ปรับลดเพิ่มแสง แล้วถ้าเกิดเราจะกลับมาเปลี่ยนตัวนี้ เราก็มาลดเพิ่มเอา ลบลงมาเป็น Channel ที่หนึ่ง ผมก็เปิดดวงนี้ได้แล้ว ถ้าเกิดเรามีเยอะกว่านี้ เราก็ add channel ไปเรื่อยๆเลย หนึ่ง สอง อ่ะ ตัวนี้นะครับ ผมจะให้มันอยู่ที่ channel สาม ปุ๊บ ผมก็ปรับตัว หกสิบ บี ตัวนี้ที่สามารถปรับเปลี่ยนค่าอุณหภูมิของแสงไฟได้เนี่ย ให้อยู่ channel ที่สาม คราวนี้ผมก็ปรับตัวรีโมทเนี่ย ให้เป็นเลขสามครับ เห็นไหม ไฟติดขึ้นมาแล้ว ง่ายมาก ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยครับ อันนี้ไฟติดขึ้นมาแล้ว แล้วคราวนี้ไอตัว หกสิบ บี ตัวนี้มันสามารถปรับเปลี่ยนค่าอุณหภูมิของแสงได้ครับ เพราะฉะนั้นตัวข้างหลัง ซี ซี ที เราก็กดบวกลบครับได้เลย มันก็จะปรับเปลี่ยนอุณหภูมิของแสงให้เลยนะครับ เราไม่ต้องเดินไปกดให้มันยุ่งยากแล้ว เรามีตัวนี้ตัวเดียว ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับสำหรับคนที่มีไฟ Nanlite อืมตัว Power Tube เนี่ยมันจะควบคุมได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน เปิดตัว Power Tube มานะครับ แล้วก็ Add Channel อันนี้ผมจะเลือก Channel เป็น Channel ที่สี่นะครับ Channel ที่สี่ แบบนี้ ผมเลือกไปแล้ว แล้วก็กดตัวนี้ไปที่ Channel ที่สี่ ก็เนี่ย Power Tube เนี่ยก็สามารถที่จะควบคุมได้เห็นไหมครับ ปรับลดลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จบเลย โดยควบคุมผ่านตัวนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดผมต้องการที่จะให้ทุกตัวเนี่ยมันติดพร้อมกันแล้วก็ดับพร้อมกันลดปริมาณแสงพร้อมกันเนี่ยทำไง ผมก็มาปรับ Channel ที่ไฟนะครับ ผมจะปรับไปที่เลขหนึ่ง ตัวนี้เลขหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ผมก็จะปรับมาที่ เลขหนึ่ง อันนี้ผมปรับมาที่ Channel ที่หนึ่ง หมดทุกตัวแล้ว คราวนี้ผมก็มาดูที่ Address ที่รีโมทนะครับ เป็น Channel ที่หนึ่งเหมือนกัน คราวนี้ผมจะปรับลดเพิ่มแสง เห็นไหมครับ ทุกดวงเนี่ยจะมาพร้อมกันเลย ถ้าเกิดเรามีไฟที่คล้ายกันสองดวง เราก็สามารถที่จะใช้ Channel ที่หนึ่ง หรือว่า Channel อะไรก็ได้ที่มันเป็นตัวเลขเดียวกันนะครับ กับรีโมทกับดวงไฟเป็นเลข Channel เดียวกันใน Address ก็สามารถที่จะปรับลดเพิ่มแสงพร้อมกันได้แบบนี้เลย ถ้าเกิดเราขี้เกียจปรับลดทีละตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะแยกก็คืออย่าให้เลขมันตรงกันแค่นั้นเองนะครับ แล้วเราก็มาปรับเปลี่ยนตรงนี้ ราคามันไม่ได้แพงมากนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย ก็สำหรับคลิปหน้านะครับ เราจะมีแกดเจิตอะไรเด็ดๆของ Nanlite เนี่ยมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีก ติดตามชมกันในคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้หมดเวลาของผมแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ